ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่การอ่านหนังสือจะเป็นกุญแจไขประตูออกไปสู่โลกกว้าง กับท้าให้อ่าน The Reading Hero เช่นเคยครับกับภารกิจของคู่หูฮีโร่นักอ่านที่จะต้องมาตอบคำถามเพื่อพิชิตขุมทรัพย์หนังสือให้กับเพื่อนๆในสถานที่ที่ขาดแคลนซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นนี้กันแล้วยอดสะสมขุมทรัพย์หนังสือเล่นเพื่อให้มูลนิธิบ้านนกขมิ้นก็ถือว่าทำไว้ได้ดีเลยทีเดียวครับยอดรวมอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และวันนี้ก็ถึงคิวของน้องๆนักอ่านคู่ที่เก้าคู่สุดท้ายของซีซั่นกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเย็นความใส ความหนาวแต่แฝงไปด้วยความงดงาม จะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนตามพิธีกรของเราพี่กบเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท้าให้อ่าน The Reading Hero นะครับ วันนี้ครับเป็นวันสุดท้ายของซีซั่นนี้นะฮะ เราจะได้ทราบแล้วว่าจะสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้เท่าไหร่ครับ วันนี้พิเศษครับเรามาในสถานที่ที่ชิคชิค cool cool ฮะ cool ที่แปลว่าเย็นนะฮะ เย็นมากๆ เย็นจริงๆ หนาวสั่นกันไปเลยครับเด็กๆครับ นี่ฮะ นี่อ้าว อันนี้ไม่ไม่เย็นนะ ที่เย็นๆ อยู่ข้างในนะครับ ไปหนาวสั่นกันเลย ไปเลยฮะ
ชวนเปิดหนังสือไปพบกับความรู้และความสนุกครั้งใหม่ ใครหนอใครกันทำบ้านฉันละลาย หนังสือนิทานภาพแสนสนุกที่จะพาเด็กๆย้อนมองถึงพฤติกรรมการกินการใช้ของตัวเอง ว่าพฤติกรรมไหนส่งผลให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายจนหมีขั้วโลกไม่มีที่อยู่ และกิจวัตรประจำวันแบบไหนส่งผลร้ายต่อธรรมชาติโดยที่เราไม่รู้ตัวเช่นการกินข้าวเหลือกินอาหารแช่แข็งการเปิดไฟเปิดแอร์ทิ้งไว้ หนังสือเล่มนี้จะช่วยกระตุ้นให้เด็กๆเกิดจิตสำนึกเกิดความใส่ใจในการใช้ชีวิตที่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติให้น้อยที่สุด และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เราจะไปพบกับความเย็นสุดขั้วเหมือนยืนอยู่ที่ขั้วโลกเหนือกับที่นี่ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีถือได้เลยว่าเป็นโดมน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนสถานที่ที่เต็มไปด้วยประติมากรรมน้ำแข็งที่สะท้อนเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยไปจนถึงระดับสากล แต่การที่จะสร้างสรรค์ผลงานอันล้ำค่าแบบนี้ออกมาสักหนึ่งชิ้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับเพราะนอกจากจะต้องอาศัยความชำนาญในการทำในการใช้เครื่องมือแล้วยังต้องมีความอดทนเพราะต้องแกะสลักกันท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิต่ำถึงลบสิบห้าองศาเซลเซียสเลยทีเดียว เรื่องราวอันน่าตื่นตาตื่นใจของเมืองน้ำแข็งแห่งนี้ยังมีอะไรให้ติดตามอีกมากมาย เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันกับคู่หูฮีโร่นักอ่านของเราในวันนี้ คนแรก น้องมุกกี้ สาวน้อยน่ารักที่ชื่นชอบหิมะและน้ำแข็งเป็นชีวิตจิตใจ
Let it go Let it go หนูชอบเอลซ่าค่ะ เพราะว่าหนูอยากเสกน้ำแข็งกับหิมะได้เหมือนเอลซ่าค่ะ หนูอยากรู้ว่าบ้านของเอลซ่านั้นจะหนาวแค่ไหน
และน้องนะบีล หนุ่มน้อยวัยมันที่ขอบอกเลยว่าความเย็นทำอะไรเขาไม่ได้
ผมชอบกินอะไรที่มันเย็นๆมากเลยครับ เช่น น้ำแข็งใส บิงซู น้ำเย็นๆครับ เพราะว่ามันสดชื่นมากเลยครับ
แหมคู่หูฮีโร่นักอ่านของเราวันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับถ้าพร้อมสู้ความเย็นปะทะความหนาวกันแบบนี้แล้วก็ไปลุยกันเลย ที่นี่ต้องบอกเลยว่ามีประติมากรรมรูปปั้นแกะสลักน้ำแข็งมากมาย การจะสร้างสรรค์ศิลปะให้ได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับต้องใช้อุปกรณ์ในการแกะสลักและประดิษฐ์หลายอย่างเลยทีเดียวอย่างเช่นอุปกรณ์นี้ที่เรียกว่าตัว วี จะเอาไว้ใช้เดินลาย วาดเส้นต่างๆบนน้ำแข็ง เลื่อยมือเลื่อยไฟฟ้าจะเอาไว้ตัดหรือต่อก้อนน้ำแข็ง และชิ้นที่สำคัญที่สุดจะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือสิ่วที่เอาไว้แกะสลักซึ่งก็มีหลายขนาดให้เลือกใช้เลยทีเดียว ซึ่งนอกจากอุปกรณ์ที่บอกไปแล้วยังมีเทคนิคในการสร้างสรรค์บางอย่างอีกอย่างเช่นประติมากรรมใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้มาจากน้ำแข็งก้อนใหญ่ก้อนเดียวนะครับแต่มันเกิดจากการติดกันของน้ำแข็งหลายๆก้อน ซึ่งการเชื่อมติดกันนั้นมันก็มีเทคนิคบางอย่างอยู่ซึ่งนั่นก็คือคำถามข้อที่หนึ่งของเรามูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ สองพัน บาทครับ
ได้เวลากับคำถามข้อที่หนึ่ง สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่นะครับสามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะฮะคงไม่รู้สึกว่ามันเย็นนะฮะตรงที่มันหนาวนะฮะ คำถามข้อนี้เกี่ยวกับความหนาว สังเกตนะครับ ประติมากรรมน้ำแข็ง จะมีก้อนน้ำแข็ง ที่มันเป็นก้อนๆแล้วมันก็ติดติดกันอยู่คำถามของเราเกี่ยวข้องกับก้อนน้ำแข็งที่มันติดกันได้เนี่ยแหละครับฟังดีๆกับคำถาม สิ่งใดต่อไปนี้สามารถทำให้น้ำแข็งสองก้อนติดกันได้นะครับกอไก่ใช้เกลือ ขอไข่ใช้น้ำหรือคอควายใช้แอลกอฮอล์ ตอนนี้ทั้งสองคนนิ่งไม่ได้คิดนะฮะมันเย็นมาก น้องๆนึกถึงช่องฟรีซในตู้เย็นเปิดมาเอามือไปจ่ออยู่อย่างนั้นน่ะมันเย็นอย่างนั้นน่ะ เอาเกลือก่อนเลยเอาโอ้โหบรรยายความหนาวนะ
ผมผมเคยเอาเกลือไปเลยแล้วมันติดกันครับ
ติดกันทำไมมันติดกันได้ครับ
เอาน้ำแข็งสองก้อนไปติดกันครับแล้วก็กดไว้ครับ
กดไว้นะนานกี่นาทีฮะ
หนึ่งนาทีครับ
แล้วทำไมต้องใช้เกลือล่ะครับ
ผมเคยทำครับ
เคยทำที่ไหนครับ
ที่บ้านครับ
เคยทำที่บ้าน นะ อ้าวมาที่มุกกี้คิดว่าเกลือใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
ยังไงครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนูดูมาจากแอป TikTok แล้วพอโรยเกลือมาแล้วเขาก็ น้ำแข็งก็จะติดกันค่ะ
โรยเกลือกับน้ำแข็งติดกับอะไรครับ
ติดกับเชือกค่ะ
แต่อันนี้คำถามคือน้ำแข็งติดกับน้ำแข็งนะ
ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรข้อต่อไปใช้น้ำ ในอุณหภูมิแบบนี้ คือเวลาเขาไปแข่งเมืองนอกอ่ะ น้ำแข็งก็ต้องติดกันแบบนี้แหละใช้น้ำคิดว่าได้ไหม
พอโรยน้ำลงไปแล้วมันก็จะน้ำมันก็จะหายไปครับมันจะทำให้ติดกันไม่ได้ครับ
โอ้น้ำหายไปเลยเหรอ
มันก็จะเปียกที่พื้นครับแล้วเราก็จะเอาน้ำแข็งมาติดไม่ได้
โอ้ใช้น้ำเปียกเปล่าๆนะครับอ้าว มุกกี้ครับ
น่าจะใช้ไม่ได้ค่ะเพราะน้ำมันน่าจะระเหยอะค่ะ
เออเพราะว่า น้ำระเหยอากาศเย็นแบบนี้น้ำระเหยเลยเหรอเพราะอะไรครับ
ถ้าน้ำมันเทไปนิดนึงน่าจะไม่ติดกันค่ะ
เอาเทไปเยอะๆสิครับ
ก็น่าจะไม่ติดกันนะคะ เพราะว่ามันคือน้ำเหมือนกับน้ำแข็งค่ะ
ทำไมครับ
แล้วมันก็จะแข็ง หนูเคยเอาน้ำใส่ ช่องฟิตแล้วทีนี้ก็เอาออกมาค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เอาไปแช่น้ำมันน้ำแข็งก็ละลายค่ะ
โอ้เดี๋ยวมันก็ละลายไปเอานั้นภายนอกไงอันนี้ในเนี้ยจะใช้อะไรได้ไหมฮะใช้น้ำได้ไหมครับในเนี้ย
ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวเทลงไปแล้วอยู่จู่ๆมันก็จะแข็งค่ะ เพราะว่ามันหนาวมาก
ก็คือเทน้ำออกมาก็เป็นน้ำแข็งเหมือนกัน ต่อไปแอลกอฮอล์ เชื่อมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าถ้า ถ้าถ้าบีบแอลกอฮอล์ลงไปอะครับ
เออ
แอลกอฮอล์ติดกับน้ำแข็งแต่ว่าเอาน้ำแข็งอีกก้อนหนึ่งมาติดกับน้ำแข็งอีกก้อนหนึ่งไม่ได้ครับ
แอลกอฮอล์ติดน้ำแข็งไปเลยนะอ่ะ มุกกี้ว่าไงครับ
น่าจะไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าสร้างได้แบบนี้แล้วมันน่าจะเปลืองแอลกอฮอล์อะค่ะ
อ๋อเปลืองไปนะเปลืองงบประมาณนะครับควรจะหาวิธีที่ราคาถูกกว่านั้นนะครับ อ่าทั้งสามตัวเลือกดูเหมือนว่าน้องๆจะมีตัวเลือกในใจแล้วนะครับคุยกันก่อนไหม
ต่อเลยครับ
ตอบเลยไม่ใช่ตัดสินใจนะครับเพราะมันหนาวนั่นเองนะครับ อ้าวตอบเลยนะฮะ สิ่งใดต่อไปนี้สามารถทำให้น้ำแข็งสองก้อนติดกันได้นะครับในอุณหภูมิเย็นๆแบบนี้นะฮะและน้ามีนตอบข้อ
กอไก่ครับเกลือครับ
มุกกี้ครับตอบข้อ
กอไก่ค่ะเกลือค่ะ
ทั้งสองคนนะครับตอบมาเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมาย ถ้าถูกต้องนะครับรับขุมทรัพย์หนังสือ สองพัน บาทคูณสองเท่ากับ สี่พัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นข้ออื่นผิดแล้วก็คือศูนย์นะฮะ และ สิ่งใดต่อไปนี้สามารถทำให้น้ำแข็งสองก้อนติดกันนะครับคำตอบก็คือข้อ ข้อ ขอไข่ครับ ใช้น้ำนี่แหละครับ
แหม น่าเสียดายแทนน้องมุกกี้และน้องนับบินจริงๆเลยนะครับ และทำไมน้ำถึงทำให้น้ำแข็งสองก้อนติดกันได้ เราไปฟังคำอธิบายจากอาจารย์ราม ผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟิสิกส์จากสสวทกันดีกว่าครับ
จุดเยือกแข็งของน้ำนะครับศูนย์องศาเซลเซียส ดังนั้นเนี่ยเรามีน้ำแข็งก้อนเนี่ยที่มีอุณหภูมิลบสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับอยู่สองก้อนเนี่ยพอเราเทน้ำลงไปที่อุณหภูมิห้องประมาณสามสิบองศาเซลเซียส ความร้อนจากน้ำครับจะถูกดูดโดยน้ำแข็งสองก้อนนี้ลดลงไปที่ศูนย์องศาเซลเซียสนะครับแล้วน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งกลายเป็นตัวเชื่อมเหมือนกาวครับระหว่างน้ำแข็งสองก้อนเนี่ยเข้าด้วยกันครับ
ข้อแรกตอบผิดทั้งคู่แบบนี้ทำให้พลาดไม่ได้รับขุมทรัพย์หนังสือไปนะครับ โอ้โห นอกจากประติมากรรมรูปปั้นแกะสลักน้ำแข็งที่สวยงามเหล่านี้แล้ว ที่นี่ก็ยังมีกิมมิคให้เราได้ว้าวและสนุกกับประสบการณ์ใหม่ๆกันอีก นั่นก็คือการเล่นสไลเดอร์น้ำแข็ง ที่ไม่ว่าใครจะมาก็ต้องมาสไลด์เล่นกันทั้งนั้น และยังมีบาร์เครื่องดื่ม โดยที่นี่จะมีแก้วน้ำแข็งแกะสลักมาให้เราเพื่อไว้ใส่เครื่องดื่มเย็นๆดื่มกัน และหลังจากดื่มเสร็จแล้วก็สามารถนำแก้วไปปาทิ้งในพื้นที่ที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้อีกด้วย ได้ลองสไลเดอร์และได้ลองชิมน้ำในแก้วน้ำแข็งกันไปแล้ว สนุกกันพอสมควร เราก็จะมาถึงช่วงเวลาสะสมขุมทรัพย์หนังสือกันต่อ กับคำถามข้อที่สอง โดยข้อนี้ถ้าตอบถูกรับขุมทรัพย์หนังสือไปสะสมเลย คนละ สามพัน บาท
ได้เวลากับคำถามข้อที่สองครับ สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับเราอยู่กันที่นี่นะ เราไม่ได้อยู่ข้างใน ต้องจินตนาการถึงน้ำแข็ง ความเย็น ฟังดีๆครับ คำถามเมื่อใช้มือเปล่าสัมผัสน้ำแข็งจะเกิดอะไรขึ้น น้ำแข็งข้างในอะนะกอไก่ มือติดกับน้ำแข็งเนียบ ขอไข่ น้ำแข็งละลายเป็นรูปมือ ข้อคอควายแตะปั๊บจะเกิดเสียง เกิดเสียงอ่ะอันเนี้ยแต่แค่คล้ายๆนะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่เกิดเสียงอ่ะอ่ามือติดกับน้ำแข็งนะครับคิดว่าไงมุกกี้
ไม่ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า มือไม่ได้เปียกค่ะ เวลา ลิ้นเราเปียกใช่ไหมคะ เราไปกินไอติมเย็นๆนะคะ มันก็ติดลิ้นค่ะ
คือทำไมทำไมคิดว่าติดอ่ะลิ้นทำไมมันติดกับไอติมได้ที่มันเย็นๆได้
เพราะว่ามันเปียกค่ะ
โอ้เอาแล้วมือเราไม่สามารถติดได้เหรอ
ค่ะ มือเราไม่ได้เปียกอะไร
โอ้แล้วถ้ามือเปียกอ่ะติดไหม
ติดค่ะ
โอ้คิดว่ามือเปียกติดแต่ว่ามือถ้าไม่เปียกก็ไม่ติดอะไรนะ
ค่ะ
มาที่นะบีนครับคิดว่าไงครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เพราะอะไรครับ
มือเรามันไม่ได้เปียกครับ
เออ
มันก็ติดกับน้ำแข็งไม่ได้ครับ
อ่ะรู้แล้วรู้ได้ไงว่าถ้ามือเปียกจะติดอ่ะ
หนูหนูเคยเอาลิ้นไปเลียไอติมเหมือนเหมือนมุกกี้เลยครับ
โอ้เด็กๆนี่ชอบเอาลิ้นไปแตะไอติมเนอะเออแล้วไงครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ลิ้นติดครับ
อันนี้เราพูดถึงก้อนน้ำแข็งเลยนะอ่ะน้ำแข็งละลายเป็นรูปมือแตะปั๊บละลายเป็นรูปมือเลยอ่าในอุณหภูมินั้นนะ
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะว่า
มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
เอามือแต่อุณหภูมิเรามีไงเรามีอุณหภูมินะ
แต่ว่าอุณหภูมิเราไม่ได้ร้อนขนาดนั้นค่ะ
สามสิบเจ็ดองศา อ่าคิดว่าไม่ไม่เป็นรูปมือ
ค่ะ ไม่เป็นรูปมือค่ะ
อ่ะนาบีนว่าไงครับ
ไม่ละลายครับ
ไม่ละลายเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามือเราไม่ได้ร้อนครับ
แล้วขนาดไหนถึงจะละลายครับ
ต้องร้อนมากครับ
ร้อนมากประมาณไหนเป็นไข้
ครับ
โอ้ ถ้าเป็นไข้มาสี่สิบองศาแตะปั๊บละลายไหม
มันละลายนิดนึงครับ
โอ้ละลายนิดนึงโอ้ต้องคนเป็นไข้นะถ้าปกติไม่ละลาย
ใช่ครับ
อ้าวแตะปั๊บข้อคอควายจะเกิดเสียง
น่าจะเกิดค่ะ
น่าจะเกิดไม่มั่นใจอ่ะ
ก็เพราะว่าพอมือกระทบกันแล้วมันก็จะมีเสียงค่ะ
เราก็แตะนี่แค่แตะเองนี่สัมผัสเนี่ยไม่ได้มาตีเกิดเสียงไหม
ไม่เกิด
ไม่เกิดเลยแสดงว่ากอไก่ขอไข่ขอควายหนูมาไม่มีสักข้อแล้วเนี่ยเพราะอะไรถึงไม่เกิดเสียงครับ
น้ำแข็งมันไม่มีเสียงค่ะ
ก็คือไม่มีเสียงนะอ่ะนะบีนเอามือไปสัมผัสน้ำแข็งมีเสียงคิดว่าใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
เอาจะเสียงเป็นแบบไหนอะถ้ามือแตะ
เป็นเสียงมือเราเอาไปกระทบกับน้ำแข็งครับ
สัมผัสนะไม่ได้ตีนะสัมผัสเนี่ยอย่างเงี้ยเบาๆอย่างเงี้ยแตะปั๊บน่าจะเป็นเสียงประมาณ
แปะครับ
อ๋อ แปะ ถ้าเป็นนบีนี่ยังมีคำตอบอยู่ในใจตอนนี้แต่ว่ามุกกี้กอไก่ขอไข่คอควายไม่ใช่สักอย่างเลยเอาละยุ่งละ แต่มันมีคำตอบที่ถูกไงฮะ
น่าจะติดกัน น่าจะข้อแรก
ทำไมมาทางข้อแรกแล้วล่ะครับ
ผมก็ว่าข้อแรกเหมือนกันครับ
เพราะว่ามือเรา
เอาอยู่ดีก็มาข้อแรกเลยนะอ่ะยังไงยังไงมุกกี้มุกกี้ก่อน
มือเรามันมีชื้นๆนะคะ
เอ่อรู้ได้ไงมือชื้นครับ
ก็ตอนนี้มือหนึ่งเหงื่อแตกแล้ว
อู้ตื่นเต้น เออเอ้ยเป็นไปได้มือเหงื่อออกเออแล้วยังไงพอมันมันชื้นแล้วมันยังไงฮะ
ก็ติดกับน้ำแข็งได้เพราะน้ำแข็งมันก็ชื้นๆเหมือนกันค่ะ
อ๋อความชื้นไปเจอความชื้นในอุณหภูมิที่เย็น อ๋อ อ่ะนาบีน่ะ
ก็ว่าข้อแรกเหมือนกันครับ
เอาตามเขาดิ
ไม่ได้ตาม
เอ้าแล้วคิดเองเลยเหรอ
เหมือนเหมือนข้อแรกครับ
เออทำไมอ่ะ
ที่ที่เอาน้ำครับที่เอาน้ำเอาน้ำแข็งไปติดกับน้ำแข็งถ้ามือเราเปียกเหมือนกันมันน่าจะติดเหมือนกันได้ครับ
เออ อ๋อในข้อแรกคือเอาน้ำแข็งเชื่อมน้ำแข็งด้วยน้ำ อันนี้คือมือเปียกก็คิดว่าเชื่อมเชื่อมกันได้ติดเลย
ครับ
แล้วจะเกิดเสียงไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ทำไมอะครับ
มันมันแค่แตะเบาๆอะครับ
อ๋อจะเกิดเสียงถ้ามันจะเสียงมันจะมาจะต้องยังไงอะครับ
ต้องต้องแรงนิดนึงครับ
อ๋อแบบนี้ตอบเลยไหมครับ
ตอบเลยค่ะ
ตอบเลยนะเมื่อใช้มือเปล่าสัมผัสน้ำแข็งจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมุกกี้เลือกตอบข้อ
กอไก่ค่ะ
คือ
<laughs> มือติดกับน้ำแข็งค่ะ
น้ำเสียงไม่มั่นใจ นะครับเพราะว่าในใจลึกๆกลัวผิดนั่นเองนะครับแต่ตอบมาแล้วนะ ถ้าผิดก็ผิดไปเนาะถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับ มนุษย์เรามักจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนะฮะเลือกตอบข้อ
กอไก่ครับมือติดกับน้ำแข็งครับ
เสียงมั่นใจฮะเนี่ยไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ย
มันมาเองครับ
โอ้ยมาเองมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหน้ำเสียงมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ มุกกี้อ่ะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้โหนี่ครึ่งครึ่งไงน้ำเสียงสั่นไงเอาละตอบมาแล้วทั้งสองคนกอไก่ทั้งคู่ถ้าถูกต้องรับขุมทรัพย์หนังสือ สามพัน คูณสองเท่ากับ หกพัน บาทครับ แต่ถ้าผิดนะ ศูนย์ และคำตอบนะครับเมื่อใช้มือเปล่าสัมผัสน้ำแข็งจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ คำตอบก็คือข้อ ข้อ กอไก่ถูกต้อง โอ้ย โล่งอกไหม โล่งอกนะอืม
สุดยอดไปเลยครับน้องๆ และทำไมมือถึงติดกับน้ำแข็งได้ ไปฟังคำอธิบายจากอาจารย์รามกันเลยครับ
น้ำแข็งที่อุณหภูมิลบสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำ เมื่อนำนิ้วที่มีน้ำอยู่ที่ผิวหนังนะครับไปแตะ ความร้อนจะถูกดูดกลืนทันทีแล้วน้ำที่อยู่ที่ผิวหนังนะครับมันจะแข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งและทำให้เป็นตัวเชื่อมทำให้นิ้วติดกับน้ำแข็งครับ
ถึงจะพลาดข้อแรกไป แต่ก็พลิกกลับมาทำได้ดีในข้อที่สอง ทำให้วันนี้น้องมุกกี้และน้องนบิน สะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้ หกพัน บาท ทำให้จบลงแล้วกับซีซั่นนี้ ยอดสะสมขุมทรัพย์หนังสือเล่นเพื่อให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้น ยอดรวมอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาท
เป็นอย่างไรบ้างกับการตะลุยโลกกว้างในวันนี้นะครับแบบหนาวๆเย็นๆเลยนะบีน
ชอบตรงที่เข้าไปในห้องห้องเย็นๆครับ
เออ
ชอบตรงสไลเดอร์ครับ
มันยังไงครับ
สนุกดีครับ เย็นก้นดีครับ
โอ้ลื่นโอ้มันเย็นนะนะเอออ้าวมุกกี้ครับ
ชอบตอนที่ตอบคำถามถูกค่ะ
เออมันยังไงอะรู้สึกไงอะ
ดีใจมากเลยค่ะ ได้ความรู้ด้วยค่ะ ว่าวิธีการเชื่อมน้ำแข็งยังไง
ยังไงอะ
ก็ใช้น้ำค่ะ
เออน้ำแข็งเชื่อมโดยใช้น้ำนี่คือประสบการณ์ที่เราออกมาตะลุยโลกกว้างนะครับครั้งหน้าครับเราจะไปตะลุยกันที่ไหนต้องติดตามชมพร้อมกับที่เราจะเล่นเพื่อให้สถานที่ใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่กับท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับวันนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
และก่อนจบรายการไป เรามีบรรยากาศการมอบหนังสือให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นมาฝากกันด้วยครับ